ไปเฮีย สิได้หยังกินแลงล่ะเฮามื้อแลง
โอ้ย เจ้าอยากอีหยังเจ้าก็เฮ็ดกินโลดนั่น ปลาก็ขังอยู่หั่น อยู่ในตู้ก็มี ไปเฮ็ดกินเอาล่ะ อยากแบบใดก็ได้
เออ ข้อยลืมคิดพ้อตั๊ว ข้อยเข้าไปซื้อแนวกินวางอันมื้อเช้านี่ เขาเจ้าอันร้านค้าน่ะว่าอัน ให้พ่อใหญ่เหี่ยวตัดอันผักอีตู่มาให้แหน่เด้อมื้ออื่นว่าซั่น กับบักถั่ว คันมีเท่าใดก็เอาเบิดว่าซั่นเพิ่นว่า เจ้าตัดไปเขาแหน่เด้อมื้ออื่น
โอ้ย มีแต่ใส่อันไหนก็มีแต่ใส่ ใส่ไปอันนั่น ใส่ไปอันนี่ โอ้ย มันก็โพดโพด
โอ้ย มันดีแล้วล่ะตู้เอ้ย เจ้าหั่น ฟังความเมีย เฮ็ดตามความเมียสั่งน่ะมันดีแล้ว เจ้าเคยได้ยินบ่ คำโบราณ คำผู้เฒ่าเพิ่นเว้านั่น
เพิ่นเว้าว่าจั่งใด
ผู้ใดฟังความเมียนั่นเจริญทุกคน ได้ดีทุกคน เพิ่นว่า ฮู้บ่เพิ่นว่า ผัวที่เจริญคือผัวสู้งานสู้ชีวิต แต่บ่คิดสู้เมีย
นั่นแล้ว ผัวที่เจริญคือผัวที่สู้งาน คือผัวที่สู้ชีวิต
เออ
แต่บ่คิดสู้เมีย
แม่น คันบ่มีลูกมีเมีย ไผสิเบิ่งสิแยงเจ้า คันยามได้เงินได้คำมา ไผสิเก็บสิกำให้เจ้าเหรอ มันสิว่าเบิดแต่มื้อแรกพุ้นบ่ เป็นหยังมาก็สิเป็นลูกเป็นเมียนี่ตั๋วเบิ่ง เฮ้ย เว้าอีหยังก็ได้ ฟังความเมียน่ะมันดีแล้ว เจริญทุกคน เฮ็ด เมียบอกเฮ็ดหยังเฮ็ด เฮ็ดตามคำสั่ง นั่นละ อย่าลืมละมื้ออื่นน่ะ ตื่นขึ้นแล้วก็เก็บผักอีตู่ เก็บบักถั่ว เอาไปเขาเจ้า ข้อยก็สิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินถ่า
เฮ้ย ใส่ไปเอานั่น ใส่ไปเอานี่ ใส่ไปโซ่นั่น ใส่ไปโซ่นี่ เฮ้ย อันไหนก็ได้ มันเป็นไห้เนาะ เฮ้ย เมื่อยก็เป็นนี่คนเฮา